นึกว่างานเข้าซะแล้ว เคอร์เคสถูกถอดออกท้ายเกมทำเอาแฟนหงส์ใจหายวาบสรุปแค่ตะคริวรับประทานครับ อาร์เนอร์สล็อตออกมาอัปเดตอาการแบ็กซ้ายตัวจี๊ดที่ฟอร์มกำลังมาแรง แต่ดันเจ็บท้ายเกมเวสต์แฮม บอสสล็อตยืนยันเองว่าน้องมันแค่ตะคริวขึ้น ไม่ใช่อาการบาดเจ็บรุนแรง สาเหตุเพราะใส่สุดมา 3 นัดติดในรอบ 8 วัน 243 นาที สล็อตบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เลยที่เห็นสภาพนี้ เพราะนักเตะใหม่ต้องปรับตัวกับความโหดของพรีเมียร์ลีก แถมเคอร์เคสเป็นประเภทวิ่งลืมตายใส่เต็มทุกดอก เกมกลางสัปดาห์เจอซันเดอร์แลนด์ คาดว่าร็อบโบ AndyRobertson จะได้กลับมาลงตัวจริงแทนแน่นอน เพราะความสดต่างกันเยอะ สถิติเทียบชัด เคอร์เคสลากเลื้อยไปถึง 243 นาทีในสัปดาห์เดียว ในขณะที่โรเบิร์ตสันได้พักเต็มๆ ลงแค่ 27 นาที นัดหน้าความเก๋าของร็อบโบน่าจะจำเป็นในการรับมือแมวดำที่ฟอร์มแรง เพื่อนๆคิดว่าเคอร์เคสสอบผ่านไหมกับฟอร์มช่วงหลัง หรือยังชอบสไตล์ร็อบโบมากกว่า คอมเมนต์มาคุยกันครับ